แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม
Wow.
Over Top Up นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าโมบาย Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเติมไวปลอดภัยหายห่วงยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆสะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
และถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับผม
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็มือใหม่ด้วยนะครับเอาละครับผมวันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์กันนิดนึงแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะครับผมลีกของผมนะครับก็เปิดรับสมัครนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาลีกอยู่นะครับผมก็มาลีกผมได้เลยนะครับก็ยังไงนะครับผมก็ลองทักแชทมาได้เลยนะครับผมนะ Facebook ส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจก็ได้นะครับต้องการคนเข้าลีกอีกสิบคนนะครับผมนะถ้าทีมที่มี overall เยอะๆด้วยก็ดีมากเลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของเราในวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับผมนะสำหรับแบรนด์ฮาริกันนะครับผมเนาะที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรอดูกันด้วยนะครับผมว่าจะมีอะไรนะครับผมนะก็ลองทายกันดูแล้วกันนะครับผมนะเห็นโลโก้แบบนี้แล้วนะครับผมนึกถึงอะไรนะ เอาละครับผมวันนี้เราก็จะมาล่าสมบัติกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะหรือเวลาอีกห้าวันเท่านั้นเองนะครับผมนะกับกิจกรรมล่าสมบัตินะครับผมโอ้โหอันนี้ก็สถิติแพ้เยอะมากเลยนะครับผมนะชนะแค่สองครั้งนะครับผมเนาะเอาละครับผมนะก็นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมก็เมื่อเราเล่นผ่านเมื่อตะกี้แล้วนะครับผมเนาะเราก็จะสามารถมาเปิดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นะครับผมรางวัลที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าหรือทันหรือเปล่านะครับผมยังขาดอีกหลายแต้มเลยนะครับผมโอเคครับในส่วนต่อมานะครับเป็น dungeon นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเอาคบเพลิงนี้นะครับมาเปิดประตูพวกนี้นะครับเพื่อแลกนักเตะนั่นเองนะครับผมเนาะก็ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่แล้วครับผมเนาะจะเก็บคบเพลิงเอาไว้แลกตัวนักเตะที่เราอยากได้มากๆจริงๆนะครับผมเนาะก็โอเคครับผมนะยังไงมันก็ต้องเปิดจนครบทุกบานนะครับผมนะถึงนักเตะจะถึงเราจะได้นักเตะนะครับผมเนาะโอเคครับผมนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ dungeon นะครับต่อไปก็เป็นทางด้านของโต๊ะกลมนั่นเองนะครับผมนะโต๊ะกลมเนาะก็จะมีนักเตะประมาณนี้เลยนะครับผมมาครับผมมีแต้มอยู่นะครับผมเนาะมีเหรียญอยู่เขาเรียกว่าอะไรวะเออมีอยู่หกร้อยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวลองเปิดกันดูเลยก็แล้วกันนะครับผมนะมาใบแรกเลยครับผมประเดิมมาครับขอแบบสวยๆวอล์กวอล์กก็แล้วกันนะครับผมเนาะเออมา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 ครับผมนะครับใบแรกครับกดเลยครับผมมาแล้วครับ
ปึ้งโอ้โหการ์ดทองครับผมเฮ้ยจริงๆอ๋อมันมันวนตรงไหนวะเนี่ยกดอีกทีครับผมมามาครับกดเลยครับกดแบบรวดเร็ว โอ้โหโคตรเจ๋งเฮ้ยเหมือนตัวซ้ำเลยว่ะมันมันออกมั่งไหมครับทุกคนมาครับอีกทีครับผมนะมากดเลยครับผมนะไปใบนี้ walk ครับผม walk ครับมาครับโอ้โหธงไม่คุ้น ซี เอ็ม ครับผมมาครับ โอ้โหเดวิสครับอืนี่มันทีมชาติเดียวกันกับใครวะจอร์จเบสปะเออเฮ้ยหนึ่งล้านว่ะดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่อ๋อถ้าถ้าเราเปิดได้แล้วมันก็จะกลายเป็นการ์ดกากเลยนะครับผมเนาะโอเคโอเคกลายเป็นเหรียญนะครับผม โอเคครับมากดอีกทีครับไป กดเลยครับ วอล์กมาแล้วครับผม ธง เอ้ยอะ โคแมนโอ้โห stat เก้าสิบห้าครับออกครับผมเนาะโอ้สิบ เอ็ม เลยนะเฮ้ย สิบ เอ็ม เลยอะครับคุณถือว่าแพงไหมขายได้ไหมตัวเนี้ยถือว่าแพงอยู่นะ สิบ เอ็ม ใช่ปะ เฮ้ยกดอีกทีครับผมเหลืออีกสองร้อยครับผมเนาะอ๋อนี่ไงออกไปแล้วเนี่ยตรงที่อยู่ข้างๆกับไอ้แทมมี่อ่ะเออออกไปแล้วครับผมนะมาเหลืออีกสองร้อยครับอีกสองครั้งนะมากดเลยครับ วอล์กมาอีกแล้วครับผมนะเฮ้ยวอล์กรัวๆเลยว่ะอังกฤษว่ะเฮ้ยแทมมี่อือหือ จี เค เห็นอยู่แวบๆเลยเมื่อกี้ก็แปดสิบเจ็ดครับผมโอ้โหมาครับยังครับผมนะยังยังไม่ไปอีกมึงไงมาครับเหลืออีกรอบนึงครับผมนะเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะจริงๆอยากได้ตัวนี้ครับผมปีกชาวโปรตุเกสเนี่ยเอออ้าวไม่ใช่อังกฤษ <laughs> ยูลีกโปรตุเกสครับโทษที sorry ครับ sorry ครับผมว่าต้องมาใบนี้แหละครับผมนะมา กดเลยครับมาเลยครับ มานะครับโอ้โหไม่ walk ครับผมโอ้โห กลายเป็น skill boost ไปซะนั้นนะครับผมนะโอเคโอ้โหถ้าซื้อก็โอ้โหหกร้อยแพงอยู่นะยี่สิบห้าเองแพงครับแพงแพงแพงอ๋อ ต่อมาครับผมเป็นป่านะป่าต้องมนนะครับผมเนาะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราก็เอาแต้มมาเดินไปใช่ไหมโอ้ยมีวาร์ดี้เนาะแล้วก็มีโทโมริเฮ้ยสุดปลายทางได้ไข่วะปึ๊บโอ้โห มิลเนอร์กับสเตอร์ลิงเฮ้ยสเตอร์ลิงตัวนี้เก่งครับผมซื้อมาเล่นแล้วแต่อยากลองมิลเนอร์เหมือนกันนะกะว่าจะมาเอามิลเนอร์ฟรีไม่รู้จะมาทันหรือเปล่านะครับผมนะเฮ้ยโทโมริครับโทโมริผมเคยใช้อยู่นะปีปีธรรมดานะโอ้โหเก่งนะครับผมนะ เอ ไอ ดี สำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็นปีอัปเกรดของแกนะครับผมน่าจะเก่งเลยแหละครับผมนะสำหรับโทโมริเนาะสำหรับใครที่ full เอซีมิลานอะไรอย่างเงี้ยเออก็เฟี้ยวเลยครับผมเนาะนะครับเดินแต้มสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเนาะเออป่าต้องมนใช่ไหมเดินต้องเดินโอ้ผมขาดแต้มอยู่เยอะแน่เลยครับทุกคนเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เฮ้ยเมื่อตะกี้ครับเดี๋ยวเข้าไปแวะดูตลาดกันนิดนึงนะครับผมจำได้ว่ามีโคแมนนะเออนี่ไง สิบ เอ็ม นะครับขายได้ไหมโอ้โห มีคิวอยู่แปดสิบกว่าตัวครับผมโอ้โหขายไม่ออกแน่นอนเลยครับผมเนาะมีคิวเยอะเลยน่าจะราคาร่วงอยู่นะเนี่ยดูจากราคาไม่เป็นไรครับเอาเก็บไว้ใช้ก็แล้วกันเนาะ stat สวยอยู่นะครับผมเก้าสิบห้าเนาะเอาไว้เป็นตัวสำรองของเทนนะครับผมอู้โอเคเลยนะพลังแฝงพลังข้างในก็โอเคอยู่นะครับแต่แค่ไม่มีเรื่องความเร็วนะแต่แกอาจจะยืนตำแหน่งดีเนาะประมาณนั้นนะครับผมนะจะเป็นปีกเอ้ยแต่มันเหมือนเติมนะเมื่อกี้ work rate มันสูงสูงเนาะขึ้นสูงลงสูงดีครับผมนักเตะ work rate ประเภทนี้ก็จะเรื่องของความขยันนะแน่นอนเลยครับผมเนาะประมาณนั้นครับผมมาครับผมนะก่อนจากลากันวันนี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดแพ็คเอียนรัดลุ้นๆเลยแล้วกันนะครับผมเนาะก็อย่างที่รู้นะครับว่ามันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะมาครับเดี๋ยวผมเปิดอันนี้แล้วก็ลากันไปเลยนะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเอ่อถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะเฮ้ยข้อความมาหาเอ้ยเอาออกก่อนโอ้โหมาตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยเอา เฮ้ยเผลอกดครับทุกคน โอ้โหเซ็งเลยได้ห้าร้อยหายมึงส่งอะไรข้อความมาตอนนี้วะโอเคครับสำหรับใครที่ต้องการเข้าลีกนะครับผมก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เฮ้ย เอ็ง เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม